นึ่งปลานิล ต้มปลาบูหาไปเองครับผม เป็นแค่ปลานิลหมู่บ้านครับ
มุดน้ำมังดิ
หืม
อู้ป่า
ปลาบูปลาบูปลาบูปลานิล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 ปลาบูปลาบู
เฮ้ย
สวัสดีครับผม พี่พี่พาทัวร์มื้อนี้ ข้าไปไอ้ วัดแหครับ หาปลานิลไปต้มไปปิ้งไปย่างครับ
ได้แหมาไหมครับ
ได้แหมาไหมหาว
หาว เอาแหมาโซ่ด้วย
นี่ครับผม
สื่อแหมาไหม
ได้แหมาไหมแหเอ็นครับสองศอก
ไปครับลุย
ไปครับติดตามครับผม
ดู ดีเห็นแต่หาง <laughs> ผมเห็น มือถือ
ออกไปมันตึกปลาดิ
ใหญ่ไหมครับ
แจ๋วแจก ในรุ่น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  ในรุ่นครับในรุ่น
เปลี่ยนมือวะ
เปลี่ยนมือในรุ่นเลยครับ ดินอยู่บ่ เฮ้ยมันเขาเผาแล้วมันเขาเผาแล้วมันพันมันพันคักมันดินบ่ได้
ให้เอ็นบ่
แฮเอ็นดินทีเดียวมันละ ที่มีหนึ่งมันสิขึ้นฟังพี่
ป่าเลยเมื่อกี้นี่
เรียกปลาบ่
ของแท้เลยตึกตึกตึก
บ่ออกดอกนะ หืม
อู้ป่า
ปลาบูปลาบูปลาบูปลานิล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 ปลาบูปลาบู เชฟ ปลาบู โอ้โห โอ้บูใหญ่ต้มแซ่บ
เฮ้ยปลาบู อู้เกือบหลุดไอ้ ติดเข่านะ
ปลาบูตายเพราะปากตัวนี้ ปลาบูปลาบูตายเพราะปากครับ ปลาบูใหญ่ครับ
มาแล้วหนึ่ง
ปลาบูใหญ่
เอา เฮ้ยอย่าหลุดว่ะ
นี่ครับอันนี้ปลานิ่นที่เขาได้มา เมื่อวานครับนี่เมื่อวาน กับตึกมาที่กันผมเป็นปลาซีพีนะครับนี่เป็นปลาซีพี ได้มาหมู่บ้านครับอันนี้เป็นผลงานมือนี้ ปลาบูตัวใหญ่ครับ ปลาบูใหญ่เทียบกับแจมหน่อย โอ้นี่ครับ ต้มปลาบูครับ ต้มปลาบูกับนึ่งปลานิล
ใส่เกลือเข้าไปเลยมันเข้า เฮ้ย
ตำเครื่องครับ
ตำบักพริก
ก็ตำบักพริกกันละ เครื่องใส่ต้มปลาบูเฮานี่ครับปลาบู
โอ้เดือดแล้ว
ได้ปลาบูมาหนึ่งตัวนะครับน้ำกำลังเดือดเลยนะครับ ใส่ว่าใส่น้ำล้างคุกมันสิบ่แซ่บแม่นบ่
แม่น
หอมครับ ปลาบูมันสุกง่ายอยู่แล้ว เนื้อขาวๆครับปลาบู
เนื้อปลาถือว่าเป็นเนื้อ
ปลาเนื้อดี
ปลาที่
ปลาเนี่ยเป็นเป็นเนื้อที่แบบแซ่บต้นๆเลยเด้เนื้อมันนี่
ต้นของเนื้อตระกูล
อืมนี่คือกูลปลาเลยเด้ ของปลาน้ำจืดว่า ครับผม อืม
ปรุงครับ
นะครับน้ำปลา นิดหน่อย อืม พอใส่เกลือไปแล้วครับเท่าที่ใส่น้ำปลาบ่หลายปานใด จะตามเลยครับ รสดี ก็ยังว่ามันห่าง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 
ที่มันรถมันห้างบ่ อันนี้ ขาดไปอีดี
เวทปุกเดี๋ยวนี้ เวทปุกบ่นี่ เดี๋ยวผงนัวครับใส่ลงไป
ของอย่างนี้
ครับ มะเขือเคี่ยครับ มะเขือเทศเล็กบอกเขาเอิ้น
มีดก็ได้
โอ้แต่ มีดคือเขาดี
หินเสียบ่ได้ผล
นะครับตามด้วยใบกะเพรา
ของแท้ดินี่
ของแท้บ่
โอ้ย มึง อู้หอมครับ หอมก็จัง
คือจังหยัง ก็คือจังใบกะเพราหั่นล่ะ ถ้าคนเล็กน้อยนะครับเฮาสิบ่คนแรงเดี๋ยวปลามันเนื้อปลามันสิมันสิแตก
เนี่ย
ครับผมอันนี้หนึ่งปลาครับ อื
สาม
มหนึ่งปลาครับผม หน้าตาเมนูอาหารคืนนี้ครับข้าวแลง นึ่งปลานิล ต้มปลาบูหาไปเองครับผม คือแค่ปลานิลหมู่บ้านครับตึกหมู่บ้าน เหยียบไว้ครับเหยียบไว้เหยียบนี่ภาษาผมต้องแปลเหยียบบ่นี่
เหยียบเหยียบเหยียบไม่แปลหรอก
เหยียบก็คือ
เอือบ
มักเออเหยียบก็คือมักไว้ครับมักไว้ตั้งแต่มื้อวาน ใส่พวก
บางความบอกว่ามันก็เข้มตัวเนาะ
มักตั้งแต่มื้อวาน ตั้งแต่มื้อวานครับอันนี้ต้มปลาบูปลาบูได้มื้อนี้ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ
ซี่มึงต้มบูเนี่ย
ชิมมึงบ่ไอ้จัดไป ปลาเนื้อดีครับ อืมใช่ไหมครับสุดยอด
ครับ ครับ
แล้วมาเลยพิจารณาใช่ไหม
ท่านท่านสท ท่านสทลอง
โอ้ยได้เกียรติให้เกียรติได้เกียรติจากท่านสทมันซิมเริ่มเลย
เออซ่อนใหญ่กว่าหมู่
นี่ทองไง
ท่านสท
เส้นล่างบ่ต้องเจอผม
เออ สทต่ำครับ
ก้อน
ว่าอันนี้ตั้งใจป่ะเนี่ย
ก้อน
ตั้งใจป่ะเนี่ย
ลวกลิ้นห้าวดิ
เลยจาน ตั้งใจป่ะเนี่ย
มันโหด
สทคือจังสัน
พอมันหน่อยครับ เส้นล่างมันเศร้าหอยแล้ว หอยหลง
ฟ้าดวงดินมาใส่เลย
เอาครับ เดี๋ยวชิมชิมปลานิ่นเนี่ยเดี๋ยวครับชิมปลานิ่นมึงเนี่ย
โอ้ย
เออ เนื้อนะครับผม
บอกผมเดี๋ยวมันคือสอ
สุดยอด ต้องเป่าเลยเดี๋ยวพ่นพ่นเนื้อว่าอะไรเนี่ยพ่นตะนามอะไรอยู่
อืมลวก ลวกผักหวานลวกผักก็หวานเลยเนี่ย
นี่
เงี้ยนี่ เรื่องข้าวฮานี่
อืม เป็นไงครับอาการทันสท
ลวกลิ้นเลยครับ ว่าจะสดแบบเส้นล่างไหมบ่ได้วะ
ว่าสิส่วนร้อนๆเย็นเบิดนี่ครับสมุนไพรกับมีครับครับครับ
เลื่อมเลื่อมเลื่อมมาค่ะเนี่ยโทษไร
ครับ
แม่งเขาปู บ่ไหววะ หวานปวด
ว่ามันมันตั้งใจเฮ็ด
เอาส่วนมากินเขานะไม่กินเขาแล้วกันครับผม ครับต้มปลาบูครับ หนึ่งปลานิ่น กับแซ่บ กับดำเก๊กห้วยเย็นเย็น
น้ำไล่ซอสหัวโอ้ยหาเดี๋ยวมาเสร็จกัน เปียกเบิด
เดี๋ยวไปแล้วบ่ อย่าเด้ออย่าเด้อเต็มหน้าข่อยเลยเด้อลูกพี่
ข้าวสองไอ้สองสี่
เดี๋ยว เป็นตันเด็กต่อไปอยู่
เดี๋ยวตัดเรื่องนี้
แต่เรื่องสองช็อตเลย ไปว่าคนหากาเลย
อยากแฮกแฮกเส้นหลังความบ่
พอแหกเสียรางไปเลย เอาดูเลยสิ
หามลง
ครับผม ก็ อี พี นี้ขอจบไปแค่นี้นะครับ ขออยากกินเขานะครับผม รอติดตาม อี พี หน้าครับไปละ
แซ่บบ่นี่
โอ้แซ่บ <laughs> แซ่บดีโคตรสุดครับ หาเองกินเอง นะครับผมติดตาม อี พี หน้าครับ สามสองหนึ่ง action
ผู้ลบรัศมีมัน
มันโดนอยู่เด้ชวนสิเศร้าหัน
เจ้าแล้ว
บ่
เศร้าแล้วล่ะ
เจ้าแล้วข้าวเดียวแหละ ลองดู หันไปทางเจ้าเบียร์เจ้าหุ่นเด้อ นะครับ ตุ่มปลาบู เสียบท่านสอทอไปซิมซูเบิงครับ
ขาดเส้นหลัง
เออหาเส้นลังมาท่าน
เส้นหลังมันเป็นมันเด้อ
เดี๋ยวให้มันเศร้าหันก่อนเดี๋ยว
เศร้าแล้ว
ต้องหันแม่จะลวกลิ้นนะ
สอทอคือสดคำใหญ่แท้ เอาล่ะ
โอ้หอนรู้
โอ้ยห่อนส่วนเนาะน้ำมันเศร้าห่อนแล้ว เศร้าแล้ว ใจขาดได้หลุดพี่ ไม่ อืดประเภทใจนี่
ยาว
อื้อยาวครับ
อย่างนี้